สวัสดีแลงๆ พี่น้อง บ่แลงดอก ดึกแล้ว 4 ทุ่มครึ่งพี่น้อง เฮ็ดอันอิหยังก็อันใบเมนูให้แฟนจ้ะ ก็เลยว่านะ พิมพ์เสร็จแล้วก็เลยว่าเอาจะกินแกงหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นว่าซั่นนะ เห็นเด้อ โอ้ย กล้องมันฟ้า พี่น้อง ข้อยสิบอกเจ้าได้ว่าข้อยบ่ใส่น้ำยานางเด้นี่ เขียวๆ พี่น้อง แต่ในสีกล้องมันสิแบบว่าเขียวเข้มๆ เนาะ จริงๆ บ่เขียวเข้มปานใดดอก เพราะว่าเห็นปุ๊บปั๊บมันสิพี่น้อง บ่มียานางอยู่เมืองนอกเนาะ ดิวใส่หยังพี่น้อง เอาไปเลียนแบบดิวได้เด้อ กินแล้วก็แซ่บ ได้ประโยชน์พร้อม เป็นผงสาหร่ายเกลียวทอง แล้วก็กับผงผำจ้ะพี่น้อง ดิวใส่ตลอดเลย ดิวบ่มียานางกินเนาะ นะ เห็นเลยจ้ะ สีมันกับสียานางเขียวๆ พี่น้อง เห็นบ่ นะ พอมันสุกแล้วมันสิบ่ค่อยเข้มปานใด สีมัน เป็นประโยชน์พร้อมพี่น้อง สาหร่ายเกลียวทองกับผง นี่เด้อ ชื่อมัน ผู้ใดสิไปเฮ็ดตามพี่น้อง กินได้คือกัน ซงน้ำกินก็ได้ เป็นคลอโรฟิลล์เนาะพี่น้อง นะ เอามาแกงเฮ็ดแทนยานางจ้ะ ใส่ ส่วนข้าวเบือบ่มีพี่น้อง ถ้าจะกินปุ๊บปั๊บบ่มีข้าวเบือเฮ็ดจั่งใด ใส่แป้งมันแทนจ้ะพี่น้อง แล้วก็บ่อืดท้องพร้อมเนาะ เนี่ย นี่คือสไตล์ของดิวพี่น้อง เวลาเฮ็ดแกงหน่อไม้อยู่เมืองนอกนะ กินแล้วก็แซ่บคือกันจ้ะ มื้อนี้ได้ใส่พี่น้อง ใส่ผักอีตู่หาบหนึ่งเนาะ แล้วก็ใส่เป็นผักปัง ผักปังสิเป็นแบบนี้จ้ะ อันนี้เป็นปังม่วง เป็นยอดมัน ยอดน้อยๆ พี่น้อง เพิ่งลงดิน แล้วก็ยอดบวบแหน่ แล้วก็ผักอีตู่แค่นี้เองจ้ะ รอให้เดือดแล้วค่อยใส่ลงไปจ้ะ เห็นบ่ โอ้ย กล้องมันฝาถืกฮ้อนจ้ะ เนี่ย เอาไปเฮ็ดแบบนี้พี่น้อง ได้ประโยชน์พร้อม ถ้าเฮาบ่มียานางกินอยู่เมืองนอก นี่เด้อ ถ่ายภาพหน้าจอแล้วไปเฮ็ดตามก็ได้จ้ะ ดิวบ่หวงสูตรเด้อ นะ แซ่บคือกันจ้ะ ถ้าบ่ใส่ข้าวเบือ ใส่เป็นแป้งมันแทนจ้ะ ผสมกับน้ำ แล้วค่อยลงไปเฮ็ดคล้ายๆ กับราดหน้า ก็แซ่บพี่น้อง แซ่บคือกันเลย นะจ๊ะเด้อ ไปเด้อ